สวัสดีเด้อพี่น้อง แม่น้อยฮอดแต่ลบมาแต่ไปสมัครเรียนขับรถสิเฮ็ดแกงฮังเล ก็เลยมาอัดคลิปช่วงเฮ็ด เครื่องเตรียมไว้เนาะ ในการเรียนขับรถนะคะ เริ่มต้นเฮาต้อง เฮ็ดใบ มันสิมีเอกสารกรอกไปที่แม่น้อยเอิ้นง่ายๆภาษาไทยให้พี่น้องเข้าใจง่ายๆคือกรมจราจรเนาะ เฮาก็กรอกไปทางคอมค่ะ มันสิมีเว็บไซต์ให้นะคะเฮาก็กรอกไปทางคอม ในหันมันสิมีคำถามถามเกี่ยวกับว่าเฮาเป็นโรคหยังบ่มีโรคประจำตัวบ่ แล้วก็ย่างตรงบ่หรือว่าเป็นโรคลมชักบ่อิหยังประมาณนั้นนะคะ จากหันเฮาก็ กรอกเอกสารแล้วก็ส่งไปทางอินเทอร์เน็ต เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็สิพอเขาตรวจสอบรับเฮาแล้วเรียบร้อยเขาก็สิมีจดหมายเอกสารส่งมาหาเฮาฮอดบ้านเนาะ จากนั้นเฮาก็เอาเอกสารนั้นนะคะ ไปที่โรงเรียนสอนขับรถ ไปถึงโรงเรียนสอนขับรถเขาก็สิเอาใบบัตรประชาชนเฮาค่ะ เขาก็สิขอบัตรประชาชนเฮาแม่น้อยก็ให้บัตรประชาชนไปเสร็จแล้วเขาก็กรอกเอกสารเสร็จเขาก็พาแม่น้อยไปวัดสายตานะคะ ในโรงเรียนสิมีสถานที่วัดสายตาให้เขาก็สิวัดสายตาเหมือนเฮาไปตรวจตาตรวจตัดแว่นนั่นล่ะค่ะ เขาก็สิให้เฮาอ่านตามข้อนั้นข้อนั้นหมายเลขหยังอีหยังจั่งใดเสร็จแล้วเขาก็สิถามเฮาว่า อันเห็นไฟกระพริบด้านใดมันขึ้นด้านซ้ายหรือด้านขวาเฮาก็ตอบตามที่เฮาเห็นนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เขาก็บอกว่าโอเค สายตาที่แม่น้อยเบิ่งน่ะ คันเฮาบ่มีแว่นน่ะ เฮาเห็นได้ชัดบ่อีหยังบ่นะคะ ในการมองเห็นนะคะ เสร็จแล้วเขาก็กรอกเอกสารลงไป จากนั้นเขาก็จะส่งใบนี้นะคะ ส่งใบที่แม่น้อยได้มาจากการขอเรียนใบขับรถแล้วก็ใบตรวจสายตาด้วยค่ะ กลับไปที่กรมจราจรอีกเทื่อนึงนะคะ ถ้าไปถึงกรมจราจรแล้ว เขาตรวจเช็คแล้วทุกสิ่งทุกอย่างผ่าน เขาก็จะส่งจดหมายมาหาเฮาอยู่บ้านอีกรอบนึงเด้อค่ะ ถ้าเขาส่งจดหมายมาอีกรอบนี้ก็ถือว่าเฮาเรียนขับรถได้บัดนี้เฮาก็จะได้ไปเสียเงินนะคะ ไปเสียเงินเพื่อที่จะจ่ายเรียนในคอร์สของการเรียนขับรถต่อไปเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ ในการเรียนขับรถนี่มันก็สิมีทั้งหมด3โปรโมชั่นค่ะ โปรโมชั่น1โปรโมชั่นที่2โปรโมชั่นที่3แล้วก็โปรโมชั่น1 2 3เนาะ1นี่ก็คือ ราคา ทำไม่หน่อยเดี๋ยวแม่น้อยไปเอามาอ่านให้เบิ่งแป๊บเดียวแม่น้อยลืม เดี๋ยวแม่น้อยไปเอาก่อนแป๊บนึง แต่ละโรงเรียนไปแล้วแต่เด้อค่ะแล้วแต่ผู้ใดเลือกโรงเรียนอันนี้แม่น้อยก็สิอ่านให้เบิ่งใน ข่าวๆของการเรียนของแม่น้อยนะคะ ถ้ามันสิมีอยู่หลายหลายแพ็กเกจค่ะเฮาสิเอาแบบใดแพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจมันก็สิมีหลากหลายราคาเนาะค่ะ ถ้าสตาร์ทเลยนี่ก็5,560 โครนนะคะ ขั้นตอนแรกสตาร์ทนะคะ 5,560 โครน ถ้าเอา rate กลางก็8,860 โครน ถ้าเอาแพ็กเกจใหญ่เลยก็19,000 10,980แล้วสิมีแบบ full option เลยแบบครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยก็คือ 16,000นะคะ ขับรถ15เทื่อ มันสิมีขับเรียนขับห้าเทื่อถ้าเรียนขับห้าเทื่อบวกกับข้อสอนทุกสิ่งทุกอย่างนั่นก็สิอยู่ที่5,560คันเฮาเอาเรียนขับหกเทื่อก็สิอยู่ที่8,860ถ้าเอาไหมเรียนขับห้าเทื่อรวมกับสอนอย่างอื่นนี่5,560โครนคันขับเจ็ดเทื่อ8,860โครนนะคะ แต่ถ้า10เทื่อรวมทุกสิ่งทุกอย่างคือกันเนาะค่ะเนาะก็สิอยู่ที่19,980โครนรวมเบ็ดเสร็จเลยนะคะขับ10เทื่อถ้าเอาขับ15เทื่อสิอยู่ที่16,000เบ็ดเสร็จทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยอีกได้ค่ะ รายละเอียดยิบย่อยอีกหลายอย่างค่ะก็สิมีไปขับอันเลื่อนไปสอบขับอยู่ถนนน้ำแข็งลื่นนั่นก็จ่ายต่างหากอีกนะคะ แล้วก็อุ้ยหลายอย่างมันมีอีกหลายอย่างที่สิจ่ายยิบย่อย แต่ในนี้ในคอร์สใหญ่ๆคือการเรียนแล้วก็สอนขับรถนี่ มันสิอยู่ที่ซีฟรีซีอันซีโปรโมชั่นเฮาสิเอาอันใดแต่ในส่วนตัวแล้วแม่น้อยคิดว่าแม่น้อยจะเอาแค่10เทื่อเรียนขับรถ10เทื่อนะคะหมื่นหนึ่งหมื่น19,800 19,000อ๋อ10,980สิอยู่ประมาณนี้คันคิดเป็นเงินไทยก็30,000กว่าบาทแล้วเริ่มต้นนะคะ ส่วนสิเรียนแล้วข่อยสิหมดแฮดแสนพุ่นละคือว่า เพราะว่าไปสอบเขาก็ต้องไป อันเสียเงินเพิ่มอีกเด้ค่ะ มันบ่ได้ว่าสิเสียแค่เท่านี้เนาะมันหลายอย่าง เรียนสอบขับน้ำแข็งคันเฮาเอารถเฮาก็สิจั่งหนึ่งคันเฮาเอารถเขาอันสอบขับน้ำแข็งนั่นก็มีราคาอีกต่างหากนะคะ มันสิมีรายละเอียดยิบย่อย แต่ว่าในส่วนตัวแล้วแม่น้อยคิดว่าแม่น้อยสิเรียนขับกับเขาแค่10รอบ แล้วที่เหลือก็จะเรียนเอาเองข้างนอกนะคะ เรียนข้างนอกเจ้าสิให้ผู้ใดสอนเลยก็บ่ได้เด้เจ้าคนที่สิสอนเจ้าเนี่ยก็ต้องไปอบรมมาเด้ค่ะ ไปอบรมมีใบขับขี่แล้ว5ปีจังสิไปเฮ็ดใบอบรมมาแล้วเขาก็สิถามเจ้าอีกว่าเจ้าสิไปสอนไผต้องใส่ชื่อคนสอนพร้อมเด้ในใบเรียนขับรถนี่ก็ต้องมีชื่อเฮากับชื่อคนสอนอยู่ในใบที่เขาอนุญาตให้เรียนให้สอนเฮาได้พุ่นเด้ค่ะบ่แม่นว่าสิเฮ็ดคือบ้านเฮาเด้พี่น้องบ่คือเมืองไทยเด้ให้ผู้ใดสอนก็ได้ขับแม่นวนอยู่ในวงกลมก็ได้ อันนี้บ่ได้เด้ มันต้องเฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่าเบิ่งว่าพ่อใหญ่ลาวอาจสิบ่ได้สอนแม่ใหญ่น้อย เพราะว่ามันยากแล้วว่ามันต้องเฮ็ดในคอม มันต้องเฮ็ดใบสอบคนสอนน่ะในคอม ลาวบ่เก่ง ลาวเฮ็ดคอมบ่ได้ ก็อาจสิให้ครูสอน แม่น้อยหาครูสอนข้างนอกต่างหากนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงในส่วนตรงนั้น ในตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วขั้นตอนแรกเนาะ ในการเทื่อแรกก็เฮาก็ขอใบอนุญาต ขอเรียนก่อน พอเขาตรวจสอบเฮามาแล้ว เขาก็สิส่งใบมาให้เฮาไปตรวจสายตา ตรวจสายตาเสร็จ เขาก็สิส่งกลับไปที่หน่วยจราจร ให้เขาอนุมัติอีกเทื่อนึง สายตา คันผ่านก็คือเฮาได้ไปลงทะเบียนเรียนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือขั้นตอนแรกในการเรียน แม่น้อยบ่ย้านหยังดอก แม่น้อยน่ะเป็นคนที่แบบว่า การจราจรนี่มันสับหัวพี่น้อง ไปเมืองไทยเวลาสิข้ามถนนยังเงอะๆ งะๆ บีๆ จ่มให้แล้วจ่มอีก แม่จะข้ามก็ข้าม แม่มาเงอะๆ งะๆ เดี๋ยวรถก็ชนตาย ว่าจักกูไปบ่เป็น กูงง จักสิไปทางใด เพราะเฮา มันหลงหั้นน่ะ มันหลงข้างหั้นน่ะพี่น้อง เรื่องของเรื่อง ถ้าว่าขับนี่คือสิบ่ยากดอก มันสิยากตรงเฮาต้องมาเรียนรู้การใส่เกียร์เนาะ ถ้าว่าเป็นของเมืองไทย มันก็สิใส่ข้างนี้แม่นบ่ล่ะ แต่ของเมืองนอก มันก็สิใส่ข้างขวา เฮาก็สิต้องมาจำถนนแหน่จักหน่อย และอีกอย่างหนึ่ง โอ้ บ่ได้ขับรถมานี่ก็เป็น 10 ปีแล้วมั้ง บ่ถึง 10 ปีดอก เพราะว่าตอนไปเมืองไทยเที่ยวนั้นก็ไปซื้อรถใช้อยู่ในเมืองไทยอยู่ ก็เกือบ 10 ปีนั่นแหละ ก็เฮาลองเบิ่ง เป็นไว้ก็พอได้ไปซื้อกับข้าว บ่ได้คิดหยังหลายดอก ยามไปซื้อข้าวนี่ล่ะจำเป็น พ่อใหญ่ลาวเฒ่าแล้ว จักหน่อยก็สิเป็นหน้าที่เฮาดูแลลาวเนาะ เบิ่งว่าเรียนแล้วสิเป็นจั่งใด สิผ่านบ่พี่น้อง หรือสิปึกหนาสาโหด ก็จั่งมาว่ากันพี่น้อง ตอนนี้ก็รอจดหมาย เพราะว่ามื้อนี้ไปเฮ็ดมาแล้วเนาะ มื้อนี้วันจันทร์ เบิ่งว่าอาทิตย์นี้สิตอบมาบ่ หรือว่าสิเป็นอาทิตย์หน้า น้องขวัญก็ลุ้นลุ้น แม่พินก็ลุ้น <laughs> รีบให้มันได้เร็วๆ หน่อยป้า ใบอนุญาตเรียนน่ะ มันได้หรือยัง หนูจะได้ไปนั่งข้างหลัง ตอนป้าเรียนขับรถแล้วหนูจะขอถ่ายคลิป เพราะว่าตอนหนูเรียนน่ะ หนูลืมถ่ายคลิปตัวเอง ว่าซั่น หลานก็ลุ้นค่ะ ต่อไปสบายนะ ต่อไปไปเที่ยวไหนก็ให้ป้าขับช่วย ว่ามึงฝันเอาแน่ กูก็สินั่งกินเหล้าไปแล้ว กูสิออนซอนขับซอยมึงอยู่หั่นแหล้ว ว่าซั่นดอก มันก็เลยหัวขวัญ ลุ้นป้า แม่พินก็ลุ้นว่าซั่น ไปยังไง มันถึงไหนแล้วแม่ยายน้อย ว่าซั่น ถึงไสล่ะ ท่านได้ไปไสอยู่ กูกำลังสิไปวัดแว่นตา ที่จริงวัดสายตาน่ะ ไปวัดอยู่อันร้านตัดแว่นก็ได้ แต่ว่าคันไปวัดร้านตัดแว่นน่ะ เฮาต้องมาส่งเอกสารเอง อิหยังเอง สู้ดีเฮาไปวัดอยู่อันโรงเรียนเลยนะคะ เขาส่งให้เฮาเองเลยโรงเรียนน่ะ เฮาบ่ต้องมาวุ่นวาย บาดนี้อันค่าใช้จ่ายในการวัดน่ะยังบ่ฮู้ค่ะ ต้องรอบิลมาบ้านนะคะ อันค่าวัดตานี่ยังบ่ทันได้ฮู้นะคะ รอบิลมาเฮือนจั่งสิฮู้ว่าเท่าใด ถ้าบินมาบ้านนะพ่อใหญ่จ่ายอยู่แล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าค่าเรียนขับรถนี่สงสัยสิได้จ่ายเอง เฮามาลุ้นกันว่าเพิ่นสิใจดีซ่อยเหลือแม่ใหญ่น้อยบ่ เพราะว่าเพิ่นก็ซ่อยแม่น้อยจ่ายค่าอันภาษีแล้วนะคะ เดือนนี้ ปีนี้มันถืกปี เดือนเมษานี่มันเป็นการจ่ายภาษีคืนนะ ผู้ใดสิได้ภาษีจากรัฐเพิ่ม หรือสิได้จ่ายกลับคืน ส่วนแม่น้อยน่ะได้จ่ายกลับคืนซุปีค่ะ พ่อใหญ่ก็จ่ายให้นะปีนี้ ปีที่แล้วพ่อใหญ่ก็จ่ายให้ ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆ เดี๋ยวแม่น้อยสิมาบอกเทื่อนึงนะคะ แม่น้อยก็สิลงเป็นขั้นตอนไว้ตั้งแต่เริ่มไปสมัครเรียน ขั้นตอนนี้มื้อนี้ก็สิลงไว้ให้เนาะ แล้วก็พอจดหมายตอบรับกลับมาจากที่วัดตาแล้วเรียบร้อย เขาอนุญาตให้เฮาเรียนขับรถแล้ว ก็สิได้ไปซื้อคอร์ส แล้วก็สิเริ่มเรียน เริ่มเข้าอบรมนะคะ แล้วก็สินั่งเว้าให้พี่น้องฟัง เพื่อพี่น้องเมืองนอกอาจสิบ่ค่อยอยากรู้ เพราะว่าก็สิบางคนก็สิฮู้แน่แล้ว แต่สำหรับแม่น้อยอยู่เมืองนอกมาโดนก็บ่เคยฮู้เด้อค่ะ แต่ว่าพี่น้องอยู่ทางเมืองไทยก็สิได้เบิ่งเพื่อเป็นความรู้ในการเรียนรู้ ในการเรียนขับรถเนาะ ของเมืองนอกมันเป็นจั่งใด อีหยังจั่งใดเด้อค่ะ อยู่นี่ซื้อบ่ได้เด้อค่ะเด้อ คันบ่ได้ ถ้าเจ้าบ่ได้เฮ็ดเองแล้วเจ้าสอบบ่ผ่านน่ะ เจ้าอย่าหวังว่าเจ้าสิได้ <laughs> มาลุ้นซอยกัน ขอบคุณพี่น้องที่คอยติดตาม แล้วก็คอยถามข่าว แล้วก็หลายคนก็อินบ็อกซ์เข้ามาทางด้านเฟซบุ๊กนะคะ ข้อความส่วนตัวว่าแม่น้อยสู้ๆ เรียนให้ได้ ก็เลยว่ายังบ่ทันได้ฮอดขั้นตอนเลยค่ะ กำลังอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวถ้าจั่งใดขั้นตอนที่สองต่อไปก็สิมาเว้าพี่น้องฟัง แม่น้อยก็สิเฮ็ดแกงฮังเล ใส่ขิงแหน่ ใส่กระเทียมแหน่ แล้วก็สิใส่ถั่วลิสงนำ สิเฮ็ดไว้เวลานึกอยากก็ได้กินโลดหั้นนะ เอาล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ ลุ้น แม่น้อยคิดว่าแม่น้อยผ่านอยู่แล้วล่ะค่ะ ผ่านเรื่องสายตาอยู่ รอแค่เขาตอบมา รับมาทางเอกสาร เดี๋ยวเฮาก็สิมาไปจ่ายเงินค่าเรียน แล้วก็จั่งสิเว้ากันอีกเทื่อนึง เพราะว่าในใจแม่น้อยนี่ แม่น้อยสิเอาแบบเรียนขับ 10 ครั้ง รวมกับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าบ่รู้ว่าพ่อใหญ่ <laughs> เพิ่นสิคิดจั่งใด เดี๋ยวจั่งโสกับเพิ่น แต่ว่าใจเจ้าของนี่คือสิเอาแค่เรียนขับ 10 เทื่อ แต่ว่าเรื่องค่าเรียนหรืออิหยังค่อยมาบอกอีกเทื่อนึง แต่ว่าเรียนขับน่ะชั่วโมงละ 790 อยู่แล้วค่ะ ค่าเรียนขับคือ 790 โครนนะคะ เขาเขียนไว้เลย ค่าเรียนขับชั่วโมงหนึ่งน่ะ 790 โครน เกือบ 2,500 2,400 2,500 เมืองไทยต่อหนึ่งครั้งเนาะค่ะ ชั่วโมงหนึ่ง เอาละค่ะ สู้ๆ สู้ๆ ยังไงก็ต้องสู้ ได้หรือไม่ได้ก็ต้องสู้นะจ๊ะ รักนะ จุ๊บๆ